ติกาพันธุ์ไม้อินทผลัมเนาะ น้องส่งมาให้แต่กรุงเทพฯ กับหลาน ส่งมาทางแฟลชเอ็กเพรส ส่งมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าบ่ได้มีเวลาเฮ็ด ก็มีหนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ คงแยกเป็นสายพันธุ์เนาะ เพิ่นกินเนื้อมันแล้วก็ส่งเมล็ดมาให้ลุงเพาะเพิ่นว่า พันธุ์บาฮีเล็ก อันนี้ของไทย บาฮีเล็กของไทย นี่พันธุ์โคลาบี ลูกสีแดง อันนี้เอามาจากศูนย์วิปัสสนานิมิตใหม่ ลูกน้อยๆ เปลือกสีแดงคือไม้เมืองนอกจากอียิปต์ ประเทศอียิปต์ หลายแฮง ราคาคงจะแพง เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาพร้อม อันที่สี่ เป็นพันธุ์คาริฮานจากศูนย์วิปัสสนานิมิตใหม่ ลูกใหญ่พุ้นนะ เอา เริ่มจากต้นนี้ละก่อน เบื้องต้นนะครับ ล้างน้ำซะก่อน ก็จะแช่น้ำไว้ประมาณ 3 คืน จั่งสิออกมาเพาะ เอา ล้างสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่ในขวดนี้เตรียมไว้แล้ว ใส่ในขวดที่ใส่น้ำเฮาสะอาดสะอาดครับ ใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อยครับ เขาบอกว่าแช่น้ำไว้อย่างน้อย 3 คืน 3 คืนจะออกมาลงไอ้พวกดินนะครับ ผ่านไปอันที่หนึ่ง อันที่สอง พันธุ์บาฮีจากอียิปต์ อันนี้ลูกใหญ่ โอ้ ได้หลายแฮง หลายต้นเติบครับ ล้างพวกเชื้อราพวกหยังที่มันอาจจะมีความสกปรกในนี่ออก พันธุ์บาฮี บาฮีจากอียิปต์ ลูกใหญ่ ใส่เข้าไป โอ้ ตัวนี้ได้หลาย ว่ามันสิ 50 60 กว่าต้นบ่ จะลองเพาะชำเบิ่งครับ แล้วก็จะลองปลูก เพราะว่าที่เยอะเลย ที่เยอะ ที่หลาย แล้วก็ต้นทุนมันสูง ถ้าเราไปซื้อเป็นต้น ต้นละพัน 2,000 ต้นละ 4-5,000 พันธุ์แท้มันจากเนื้อเยื่อนี่ เราเพาะเมล็ดลองเบิ่ง เอาแค่ได้กินนะครับ บ่หวังร่ำหวังรวย <laughs> จะลองปลูกในพื้นที่ที่ว่างๆ จะแช่น้ำไว้ประมาณ 3 คืนนะครับ แล้วก็ทุกมื้อจะมีการเปลี่ยนน้ำครับ ผ่านไป อันนี้พันธุ์บาฮีจากอียิปต์ พันธุ์เมล็ดใหญ่ ครับ เมื่อแช่น้ำครบ 3 คืนแล้วก็จะนำเมล็ดนะครับ ขึ้นมาบ่มในขุยมะพร้าวที่เตรียมไว้ในขวดพลาสติกแล้วนะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวนี่นะครับ จะต้องผ่านการแช่น้ำให้อิ่มตัวมาแล้ว 1 คืน จากนั้นเฮาก็ปั้นน้ำออกให้หมาดๆ นะครับ เสร็จแล้วก็บรรจุในขวดพลาสติกครับ จากนั้นเฮาก็นำเมล็ดอินทผลัมที่เฮาแช่ไว้เทลงน้ำเพื่อทำความสะอาดล้างเป็นเทื่อสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าในเศษเมล็ดของอินทผลัมอาจจะมีเศษเนื้อเศษอิหยังของผลของมันติดมา อาจจะมีเชื้อรานะครับ บ่สะอาด อาจจะเฮ็ดให้งอกได้บ่ครบ 100% นะครับ ก็ล้างออกเป็นเทื่อสุดท้าย จากนั้นสังเกตเบิ่งนะครับ เม็ดอินทผลัมมันจะมีอยู่สองด้านครับ ด้านบนคือลักษณะที่เป็นร่องนะครับ นี่ข้างบนนะครับ เป็นร่อง เป็นร่อง ด้านตรงข้ามก็จะเว้าๆ นะครับ ตรงที่เว้าๆ น่ะคือตำแหน่งที่มันจะงอกรากนะครับ เนี่ยครับ สังเกตเบิ่ง โค้งๆ นิดนึงครับ เอาทั้งโค้งลงนะครับ เวลาเฮาเรียง เฮาก็เรียงลงให้เกือบชิดกันนะครับ กดให้แน่น ลักษณะการเรียงเฮาก็ให้หงายตัวที่เป็นร่องขึ้นนะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่เรียงประมาณนี้ครับ เรียงให้เป็นระเบียบ กดลงให้แน่นๆ อีกนิดนึงนะครับ จากนั้นเฮาก็นำขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวที่เฮาเตรียมไว้แล้ว แช่น้ำไว้แล้วคืนหนึ่ง บิดน้ำหมาดๆ แล้วก็เอาโปรยลงไปครับ เพื่อปิดด้านบนของมัน เพื่อเป็นการรักษาความชื้นเนาะ เพราะว่าเปลือกมะพร้าวนี่สำคัญนะครับ มันจะเฮ็ดให้เกิดความชื้น เมล็ดผลไม้ทุกชนิดนะครับ จะงอกได้ต้องอาศัยความชื้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลือกของอินทผลัมที่มีลักษณะแข็งๆ ต้องอาศัยความชื้นตลอดเวลานะครับ นี่ครับ กดให้เรียบ จากนั้นเราก็ใส่ฝาตลับนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ปิดให้สนิทเพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เขียนชื่อ เกี่ยวกับ สายพันธุ์แล้วก็วันเดือนปีนะครับ ลงไว้เป็นที่เรียบร้อยเขาเอิ้นว่าบันทึกข้อมูลนะครับ เพื่อป้องกันการลืม เพราะว่าหลายวันไปอาจจะลืมสายพันธุ์บ้างลืมวันที่บ้างนะครับ ต้องเขียนให้ชัดเจน นะครับ จากนั้นเราก็นำ กระป๋องหรือตลับที่เราบรรจุไว้นะครับ ไปวางไว้ใน ฮ่มนะครับ หรือไว้ในบ้านบ่ให้ถูกแดดนะครับ ประมาณ10มื้อนะครับ จากนั้นเราก็ จะได้นำออกไป เพาะชำในถุงตามลำดับต่อไปครับ 10 วันผ่านไป ไวเหมือนโกหกนะครับ ครบแล้วครับ เอามาเบิ่งว่ามันสิงอกรากบ่นะครับ นี่ครับเห็นแล้วครับโผล่แล้วด้านข้างนะครับ เป็นบางส่วนนะครับขาวๆนี่คือรากเพิ่นโผล่ออกมานะครับ บางกระป๋องก็อาจจะมองบ่เห็นครับพี่น้องเพราะว่ามันอาจจะอยู่ด้านในนะครับ แท่งด้านในบ่ออกมาด้านข้างก็เหลียวบ่เห็น นะครับ นี่ยังเหลียวบ่เห็นเป็นบางกระป๋อง แต่เมื่อกี้นั่นก็ เห็นแล้วแสดงว่ามันงอกแล้วโอ้นี่ครับนี่ตัวนี้ โอเคนะครับ งอกแล้ว ครบกำหนดวันเวลาที่เรากำหนดไว้แน่นอน เฮาก็นำมาสู่การ สินำสู่การลงถุงนะครับบาดนี้เอาเปิดเบิ่ง เคลียร์ ขุยมะพร้าวให้เบิด แวบมาอ้าวเห็นแล้วครับ แสดงตัวตนแล้วว่างอกแล้ว งอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่โอเคขณะนี้ก็ถือว่า ใส่ได้แล้วครับนี่พร้อมลงถุงแล้ว อาจจะมีโตสั้นโตยาวก็บ่เป็นหยังขอให้มีรากงอกออกมานะครับ ตัวนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับพร้อมลงถุงได้แล้ว อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆครับ แต่ว่าแบ็คกราวด์มันอาจจะบ่ตัดกัน นี่มีตัวสั้นตัวยาวครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ของแต่ละเมล็ดนะครับ มันจะงอกฝั่งตรงข้ามที่เป็นท้องร่องนะครับ สังเกตออกตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลงถุงนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ไม้นำล้อมก่อนเพราะว่ารากมันยังอ่อนแห้งกรอบแน่นซูนแห้งก็จะหักทันทีแหละครับ ค่อยๆหย่อนลงไป เสร็จแล้วใช้มือบีบโอ้กดด้านข้างนิดนึงนะครับ กดด้านข้างเพื่อให้ดินมันไป ชนกับ รากของมันนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเราก็ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ที่ชุ่มๆนะครับ โปกไว้ทั้งบนนะครับ เพื่อรักษาความชื้น เวลารดน้ำมันจะบ่ได้กระเชาะ มันจะบ่ได้ถากเมล็ดนะครับ ปิดไว้อย่างเสร็จแล้วครับ มีหลายก็ใส่หลายนะครับ ผ่านไปครับต้นที่1มาดูต้นที่2 ใส่ไม้นะครับ อย่าลืม ห้ามเอารากมันดันครับ ว่ามันจะหัก มันจะกรอบ มันกรอบแฮงนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้มันช้ำ อย่าให้มันหัก ว่ามันเปราะแฮง ใช้ขุยมะพร้าวปิดเหมือนเดิม เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ถ้าบ่มีขุยมะพร้าวใส่หยังพี่น้อง ใส่อิหยังก็ได้ที่มันจะคลุมหน้าดินได้นะครับ อาจจะเป็นแกลบ หรืออาจจะเป็นแกลบดิบแกลบเผานะครับ พวกนี้ได้ เศษใบไม้ที่มันผุพังแล้วก็ใช้ได้ มันจะได้อมความชื้นนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผ่านไป วางไว้ในฮ่มเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันเยอะๆ อย่างนี้ก็เอาแบบแห้งๆ นี่โปรยเลยครับ ขุยมะพร้าวโปรยเลย มันจะได้ไว มันโปรยง่ายครับ โปรยให้ทั่ว ให้หนาพอสมควรนะครับพี่น้อง แต่บ่มีขุยมะพร้าวก็ใส่แกลบเผาก็ได้ หรือแกลบดิบ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย รดน้ำอย่างน้อยมื้อละสองเทื่อครับ ตอนเช้ากับตอนแลง เพราะว่าช่วงนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษ เขาเรียกว่าช่วงที่กำลังอนุบาล เพราะว่าต้นอ่อนเพิ่นกำลังออกจากกระปุกนะครับ ว่าได้ถืกแดดถืกแสง เพิ่งเป็นวันแรกนะครับ ก็ต้องดูแลความชื้นให้ดีที่สุดนะครับ ไว้ในฮ่มเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเอาออกไปอยู่แดด เพราะว่ามันกำลังปรับตัวนะครับ ให้ได้รับแสงอยู่ในฮ่มนะครับ จนกว่ามันจะแตกยอดโผล่ออกมา จั่งค่อยๆ ไปในเรือนเพาะชำที่มีแสงรำไรนะครับ ก็รดน้ำทุกเช้านะครับ ทุกเช้าทุกแลง อย่างน้อยมื้อละสองเทื่อ รอให้มันงอกนะครับ งอกยอดออกมา ถอดยอดออกมา เฮาก็เบิ่งว่ามันมีความพร้อมปลูก เฮาจึงเอาไปปลูกนะครับ นี่คือการเพาะพันธุ์ของอินทผลัมโดยเมล็ดนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม